นี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะคะ วันนี้ก็แหลกๆอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็วันนี้เราจะมาสร้างบ้านตามใจของเรานะคะ เป็น บ้านสไตล์ กระท่อม สไตล์แบบอยู่คนเดียวนะ อันดับแรกเราจะเอาเสาบ้านเป็น แบบ อันนี้แล้วกัน นี่คือเสาบ้านของเรานะทุกคน เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะเอานี้นะคะทุกคน อันต่อไปเราจะเอานี้นะ เป็นไม้อะไม้อยู่ไหนวะ ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมละ อะไรอยู่ตรงไหนนะ เนี่ย เราจะเอาเป็นไม้แบบสีแบบ ระดับกันหน่อย แล้วก็ เอาแค่ตรงนี้ก่อน โอเค สูตรของเราคือแบบไม่ปูนะ ไม่ปูพื้นเลย คือแบบ วางไปเลยนะ โอเค เอามากี่อันวะลืม 1 2 3 4 โอเค แล้วเราทำเป็น4อันนะ อันนี้คือเสาบ้านของเรา4อันนะ แล้วก็จะวางอันนี้เป็น1 2 3 4 5 โอเค 5อัน ก็วางนี่ วางตรงนี้อีก นี่ โอเค นี่คือเสาบ้านของเรานะทุกคน ก็1 2 3 4 5 โอเค อันนี้เราเล่นใน มือถือ เอ้ย เหมือนมันใหญ่เกินนะ แบบเอาน้อยๆนะ เอาน้อยๆนะ เอาวางตรงนี้ ไหน อันนี้คือน้อยแล้วนะ สำหรับอยู่คนเดียว หรือว่าจะเอาน้อยกว่านี้อีกวะ ไม่เป็นไร ตามความคิดสร้างสรรค์ของทุกคนแล้วแต่นะ เราก็ไม่ได้ดูใครมาหรอก คิดเอง เนี่ย ตอนนี้กำลังคิดแบบสดๆเนี่ยว่าจะทำอะไร ก็จะเอาเป็นไม้สีนี่ สีนี่นะ สีนี่ ค่อยๆไปทำทีละอันนะ โอ้ย โอ้ย ลอยดิ โอเค หมดละ ต่อขึ้นมา อันนี้คือข้างนอก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คล้ายๆทำหน้าต่าง <laughs> ไม่รู้ว่าคิดสดแบบตกแต่งให้มันงามแค่นั้นแหละ ต่อมาเดี๋ยวเราจะต่อ ขึ้นไป ให้มันแบบเรียบเรียงข้างนอกใช่ไหม อาจจะสร้างช้าหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ชิน มันไม่ถนัด สักเท่าไหร่นี่ข้างนอก อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า เราสร้างไม่เท่ากัน แต่จริงก็จะเอาอย่างนี้แหละ เนาะมันน้อยละมันน้อยสุดละ สร้างบ้านแบบ ได้กวนตีนมาก โอเค อะไรเนี่ย ขอทุกคนนะจะทำอีกอะไร นี่ เราจะทำเสาบ้านตรงนี้ 4แล้วก็ทำตัวตรงนี้1 2 3 4นั่นน่ะเห็นไหมโหลหลอนแล้วเนี่ย ในความคิดตอนนี้คือแบบอยากทำแบบใหม่มากเลยแต่เรามาขนาดนี้แล้วไง1 2 3 4 5โอเค ก็กะถูกอยู่เนาะ ประมาณนี้นะคะ เอ๊หรือว่าเราไม่ต้องกั้นขอบดินจะไม่ต้องดู มันจะได้ดูแบบไม่ต้องเนี่ย โอเคเราไม่กั้นขอบนะ โอเคแล้วเราไปอีก5บล็อก 1 2 3 4 5ก็ทำเสาขึ้นมา โอเค ก็1 2 3 4 5ก็นี้เป็นข้างใน ไม้สีขาว สัมผัสยาก เป็นโทรศัพท์ที่แบบเล่นยากมาก ขอบ้านยังนอนจัง ตรงนี้ก็จะใส่เป็นนี้เป็นไม้หลวง ตรงนี้ก็ใส่เป็นไม้ หลวน จีเอาดีๆเป็นไม้ จื้อเลย ไม่ตาย เฮ้ยได้ยัง เอ๊ะได้แล้ว เดี๋ยวจะทำการโก้นะฮะ จะทำการโก้ในส่วนที่เราไม่ได้พูดออกไป เอ้ยเขาใส่ประมาณนี้ส่งอะไรวะ ส่งอะไรวะ แต่ข้างหน้าบ้านเนี่ยใส่นี่ด้วยนะ ใส่สักครู่ บ้านอะไรวะเนี่ย บ้านอะไรลูก มาตัวใส่ตัวอยู่นะ ไปบ้านเถอะ ไม่อยากทำแล้วว่ะ ไปหมดแล้วโอ้ยชีวิต ฉันจะทุบฉันไม่ได้วางมันทุบไม่ได้หรอ นั่นน่ะ เล่นอะไรปวดหัว เล่นอะไรปวดหัว แน่ก็ทำแบบเดิม นะทำแบบเดิมทำแบบเดิมทำแบบเดิม ไปไหนแล้ว ทุบไปทุบ ทำแบบเดิมห่างยังห่างแล้ว เรากี่แต่วะ โอ้ย ทุบฉันทุบผิดเลยแกเอ้ยฉันทุบผิดเลย เต่าตรงไหนวะเต่าตรงนี้เลยเนาะ เนี่ยมาตรงนี้ เดี๋ยวจะทำบ้านในตรงนี้แบบ โอเคประมาณนี้เสร็จแล้วก็ จะปูตรงนี้ แต่เราต้องทำเวลาให้มันเช้านะ นี่ เฮ้ยไม่ยาก มีหมาไหม หมาจะกัด โทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วกดไม่ติดละตอนนี้ ทุกคนใครเข้ามาดูเราก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เราจะทำชั้นนอกไปทำไมวะ กองที่ตั้งแต่ไม่มีเลยว่ะตอนเนี้ย คือแบบว่ากาก ทำมั่วทำโคตรมั่วเลย เราเริ่มโต้เลย อันนี้เราไม่ได้ใส่เราใส่ได้แล้ว จะมาข้างหลัง ข้างหลังไม่ต้องใส่แล้วละ ข้างหลังก็เป็น นี่เราจะใช้สีน้ำตาลหมดเลยนะไม่ต้องทา ลากมาหมดเลย อันนี้คือบ้าน เล็กๆสบายๆนะ อยู่ให้ได้ก็พอแค่นั้นแหละ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่นะ อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่นะบ้านหลังนี้เราก็ปล่อยให้เช่าหลังละ10 ล้าน เป็นเดือนนะนี่ <laughs> ก็ใครจะมาเช่าวะ ส่งอะไรวะเนี่ยข้าดูไม่ออกเลย แล้วก็ใส่สีขาวเพิ่มนะ ให้ข้างในมันดูเล็กๆ แม่งโคตรแม่ง ทรงอะไรวะ เดี๋ยวใส่ประตูก่อนนะทุกคน <coughs> มันเป็นประตูห้องน้ำประมาณเนี้ย อันนี้แหละ ประตูแล้วก็ช่างขอเป็นประตูแล้วกันนะ ต่อไป หลังคาของเราจะใช้เป็นสี ดำๆก็เอาเป็นไม้อันนี้นะมาเป็นคาร์บ้าน คือบ้านหน่อยนึงไหมมันคือบ้านนะถามจริง มันน่าจะไม่คือบ้านนะ แต่ถ้าเราจะทำตรงนี้ คือตรงนี้ก็เป็นคอกหมูนะ เลี้ยงหมาเลย นี่โอเค ทำกรอบไว้ วันหลังมีเวลาก็ค่อยมาต่อ จึ๊บแล้วก็จะทำหลังคา ยื่นออกมา โคตรรวยโถ้ยเลย ก็ไม่ได้คิดค้นขึ้นมาหรอกเอาของคนอื่นมาใส่ด้วยแล้วก็ความคิดของตัวเองนิดนึงแล้วก็ของคนอื่นนิดนึงนะแต่ยังมีของคนอื่นแหละ มีของคนอื่นอยู่นิดนึงนะเนี่ยแล้วก็มีของเราปนไปด้วย การออกแบบบ้านที่ดีก็คือมีของเราแล้วก็ของตัวเอง แล้วก็ของคนอื่น นะฮะ ตอนนั้นติดนะคะไปแล้วอ่ะ จ้าพอนะจ๊ะ เด้อจ้ะเด้อนี่ โอ้15สวัสดีไป ปั๊บ ปั๊บ โอเค เอ้ยแบบนี้ก็ดีนะแบบว่า กันฝนสาดใส่หมาเป็นไง บ้านของเรานะฮะ เอ้ยไม่ใช่ติดอีกแล้วนะคะติดแล้วบ้านของเราแล้วค่ะทุกคนไป หลังคาต่อเลยปวดแขนว่ะ ก็ถือว่าดี เฮ้ยเริ่มชินปุ่มนิดนึงแล้วนะ มั้ง ดูไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยเลยทุกคน เอ๊หลังคาน่าจะประมาณนี้ มั้ง นะ หลังคาแบบนี้ไม่ได้ มันต้อง ต่อมาอีกนิดนะ ทำหลังคาแค่2ชั้นนะก็ไม่มีใครมาปีนหลังคาบ้านเราดูหรอกว่ามันเหว่งหรือเปล่า เมื่อยนะตอนนี้เมื่อย ก็เล่นมานานแล้วดูแบตสิโอ้โหแบต รถสวยมาก ตอนแรก 70% ตอนนี้ 60 แล้วรถสวยมากเลย แอวรันปัส อุ้ย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก โอเคเดี๋ยวเราเอาหลังคาประมาณนี้ก่อนนะฮะ นี่หลังคาโคตรน้อย นี่นะก็คือบ้านของเรา EP ที่1สร้างบ้านสร้างสรรค์ EP ที่1 EP 2เดี๋ยวค่อยมาต่อนะ แคปทำปก อุ้ยยา ไปทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 2จะมีอะไรเข้ามาบ้างก็ไม่รู้นะเพราะ EP นี้ก็20กว่านาทีแล้วก็ เอ้ยไม่20หรอกใกล้จะ20แล้วนะก็แค่นี้แหละไปละ